สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็สำหรับชาวราศีตุลนะคะ จะหมายถึงคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ขอขอทราบดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ขอทราบดวงชะตาชาวราศีตุล ประจำเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ อืม อืม ว้าว อืม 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 ก็สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะจ๊ะ ไพ่ติดตัวมาเป็นหกถ้วยเลยนะคะ ไพ่หกถ้วย แสดงว่า เรื่องราวในอดีตเนี่ย กลับเข้ามาในชีวิตคุณในตอนนี้นะคะ อ่า คือเรื่องอดีตที่ผ่านมามันเหมือนกับ อ่า เหมือนเป็นฝันร้าย <laughs> ไม่จุดไม่หย่อนไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ แต่ว่ามันก็ยังยังคงอยู่นะ มันยังคงอยู่แล้วคุณเองก็รู้สึกว่า มันจำเป็นอ่ะที่จะต้องทำให้มันจบสักทีนะคะ ทำให้มันจบสักทีเหมือนกับอยากจะให้ฝันร้ายนี่จบสักทีอ่ะ อืม นะ เอาว่าในเรื่องของเรื่องของการงานนะ เรื่องของการงานเนี่ย เรื่องของการงานมันเป็นเรื่องเป็นงานที่มันผ่านมาเป็นงานที่คุณทำทุกวันเป็นงานรูทีนนะคะ ซึ่งคุณ มีภาระค่อนข้างเยอะนะ มีภาระค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังคงต้องทำมันต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่า คุณเองอ่ะต้องการนะ คุณตัวคุณเองอ่ะอยากจะได้ข้อเสนอที่ดีกว่านี้ เพราะว่างานคุณหนักไง งานคุณหนักแล้วคุณรู้สึกค่อนข้างเหนื่อย แล้วต้องแบกรับภาระเยอะ คุณอยากจะได้ ข้อเสนอที่ดีกว่านี้ อยากจะได้ทางเลือกที่ดีกว่านี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า ตอนนี้เหมือนตัวเองตกนรกข้างเป็นก็ได้นะ คือมันก็ทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งานอะแต่ว่าเงินมันอาจจะได้น้อยไง ประเด็นคือ งานหนักแต่เงินมัน เงินมันสวนทาง สวนทางกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอะเออคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะได้ ข้อเสนอที่ดีกว่านี้ ซึ่งอาจจะ อาจจะนะคุณคุณอาจจะเป็นคน เขาเรียกอะไรอะ บางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจที่จะไปหางานใหม่ด้วยก็ได้นะคะเออ เพราะตัวเองอยากได้ไงคืออยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ เพราะนั้นก็คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ ไปหา เอ่อไปหาที่ทำงานใหม่ก็เป็นไปได้นะ อืม มันอาจจะหมายถึงว่าคุณเองค่อนข้างกังวลว่าตัวเองเนี่ย อายุเริ่มเยอะแล้วนะ อายุเริ่มเยอะแล้วทำงานหนัก แต่ว่าเงินเก็บมันไม่ค่อยเยอะไง อืม ทำงานหนัก ทำหนักมานานแล้วอ่ะ อืม แล้วเป็นงานเฉพาะทางด้วยนะ เป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือ งานของคุณอ่ะ มันเป็นงานต้องใช้ฝีมือ แต่ว่าผลตอบแทนค่อนข้างที่จะต่ำไปนิดนึงนะคะ ต่ำไปนิดนึง แล้วคุณเองก็ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มสูงวัยไง พอเริ่มสูงวัยแล้วไม่รู้ว่าจะทำได้อีกนานแค่ไหน อืม บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมองหาหนทางใหม่ๆก็ได้ ไอ้ตรงนี้เนี่ย หรืออาจจะหมายถึงว่าต้องการข้อเสนอที่ดีกว่าเดิม จากที่ทำงานเดิมก็ได้นะคะ คืออาจจะไม่ได้ต้องไปหางานใหม่ก็ได้ แต่ว่าต้องการข้อเสนอ คืออยากจะได้เงินเดือนขึ้น เอาง่ายๆ ถ้าพูดคือฉันอยากได้เงินเดือนขึ้นนะ ฉันอยากจะได้ออปชั่น อยากจะได้ทางเลือกนะว่าทำยังไงมันถึงจะได้ เอ่อ ต้องทำยังไงฉันถึงจะได้เงินมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวขอ เอ่อ เปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ ขอคำแนะนำสำหรับชาวราศีตุลนะคะในเดือนมิถุนายน ขอคำแนะนำสำหรับชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายน ขอคำแนะนำสำหรับชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ Pray อธิษฐานเลย Magic Pray อืม นี่ไง อืม อืม timing ไง เวลา อืม โอเค แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณเองก็อาจจะไม่ได้หางานใหม่หรอก แต่ว่าทำงานที่เดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะอยากได้เงินเดือนที่มากกว่าเดิม อยากได้ผลตอบแทนที่มากกว่าเดิมนะคะคือคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณไง เพราะว่า <laughs> คุณมีความสามารถ แต่ว่าเงินที่ได้มันไม่ได้ ไม่ได้ คือผลตอบแทนมันไม่ได้ไปตามความสามารถของคุณไง คุณเลยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนถูกโดนเอาเปรียบอยู่อะ เขามาเปรียบเรา เออ ปล่อยให้เราทำงานหนัก ให้เราทำงานที่มันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะ แต่ว่ากลับให้ผลตอบแทนเรามันไม่มันไม่ มันไม่คุ้มค่าเหนื่อยนั่นเองนะคะ คุณต้องการ ให้มันสมดุลกันเออคือเหมือนกับว่าคุณอาจจะสร้างทางเลือกก็ได้นะคือคำว่าสร้างทางเลือกหมายความว่าไงอาจจะว่าเอ้ย ถ้าฉันทำงานแค่นี้ ฉันก็ควรได้เงินเท่านี้ถ้าฉันทำงานมากกว่านี้ฉันก็ควรต้องได้เงินมากขึ้นอะไรทำนองนั้นนะคือมันต้องเป็นไปในลักษณะนั้นนะไม่ใช่แบบทำงานเยอะแต่ว่าเงินน้อยนี่มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแฟร์กับคุณนะคุณรู้สึกเหมือนตัวเองถูกโกงอยู่รู้สึกว่า อืม เหมือนถูกโกงอ่ะถูกก็เปรียบนะถูกคนอื่นเอาเปรียบ คุณต้องการความยุติธรรมอะไรประมาณนั้นนะคะ ราศีตุล คือ <laughs> ตายละนะอยากได้แต่ก็ยังไม่ได้นะคือรอคือคุณน่ะมีไพ่ขโมยขึ้นมาสองใบเลยนะคะ มีไพ่ขโมยขึ้นมาสองใบเลยมันบ่งบอกถึงว่าคุณรู้สึกเลยว่า เหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบอะนึกออกไหม นี่ก็ขโมยนี่ก็ขโมยนะแสดงว่าคุณรู้สึกว่าเหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบถูกเอารัดเอาเปรียบถูกเอารัดเอาเปรียบทำไมถึงต้องมาเอาเปรียบฉันด้วยนะทำไมในเมื่อฉันมีความสามารถฉันก็ควรจะได้รับให้มัน สมน้ำสมเนื้อกับความสามารถที่ท่านมีสิเพราะฉะนั้นใน matter ในเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของการเจรจานะคะเรื่องข้อเสนอนะคะเจรจาข้อเสนอเรื่องของงานของคุณนะ งานและการและผลตอบแทนนั่นเองนะคุณรู้สึกว่าผลตอบแทนที่มันได้มานั้นมันไม่สมเหตุสมผลกับคุณมันไม่แฟร์กับคุณนะแล้วคุณต้องการ ทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ ต้องการความเป็นธรรมนั่นแหละนะต้องการความเป็นธรรมต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเอ่อ คือไม่ได้คือคุณไม่ได้เรียกร้องแบบโอเวอร์ไงนึกออกไหมคะไม่ได้เรียกร้องแบบโอเวอร์อ่ะแต่เรียกร้องในแง่ที่ว่า มันสมผลสมเหตุสมผลอ่าเอางี้ดีกว่ามันสมเหตุสมผลนะสิ่งที่คุณต้องการนะคะมันสมเหตุสมผลอะไรประมาณนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะยากนะ คุณอาจจะถูกข้อเปรียบมานานแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้เปลี่ยนแปลงข้อเสนอหรือข้อตกลงหรือเจรจาหรือสัญญาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะยากนะมันอาจจะยากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคุ้มค่าที่จะรอนะ อ่าคุ้มค่าที่จะรอเพราะฉะนั้นก็รอต่อไปนะรอต่อไป <laughs> ยังคงต้องรอต่อไปนะคือแสดงว่าจริงๆเรื่องนี้มันเป็นอิชชูที่แบบขึ้นมาแล้วนะขึ้นมา ขึ้นมา ระยะระยะเวลาเขาเรียกกันคืออย่างที่บอกคือคุณอาจจะโดนเอาเปรียบมานานแล้วแหละแล้วคุณรู้สึกว่าฉันต้องการที่จะ ยืน ยืนด้วยลำแข้งคือสู้ด้วยตัวเองอ่ะเออต้องการที่จะสู้เพื่อตัวเองนะคะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบสู้เพื่อตัวเองแล้วนะคะประมาณนั้นนะแล้วคุณก็เลือกที่จะ อ่า เขาเรียกก็เลือกที่จะไฟท์อ่ะเอาเป็นว่าไฟท์เพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะอืมเพื่อความมั่นคงของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ก็สำหรับเรื่องเรื่องการงานการเงินของชาวราศีตุลนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องกังวลใจเยอะแยะมากมายเพราะว่าต้องมีการเจรจากันแน่นอนนะคะต้องมีการเจรจาต้องมีการต่อรองกัน นะคะกับที่เดิมนี่แหละที่ทำงานที่เดิมนี่แหละไม่ใช่ที่อื่นหรอกนะถึงแม้ว่าจะยากแต่ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วกันนะคะบางครั้งเนี่ยอาจต้องใช้เวลานะมันอาจจะไม่ได้จบภายในเดือนนี้หรอก การตัดสินใจบางครั้งพวกผู้บริหารเนี่ยมันใช้เวลาตัดสินใจนานนะ ผู้ที่เป็นเจ้านายเราอ่ะบางทีเรื่องเงินเงินทองทองมัน มัน เขาเรียกอะไรเขาก็คงไม่ได้อยากให้เราไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไฟท์เอานะต้องไฟท์เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราสมควรจะได้นะคะโอเคก็สู้ๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะสู้ๆนะคะ อ่าทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยก็ คุณอาจจะมองในเรื่องของความมั่นคงอ่ะอย่างที่บอกนะคะเนื่องจากเรื่องของการงานเนี่ยมัน คุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะสร้างครอบครัวเนี่ยกับคนที่คุณรักเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความมั่นคงอ่ะมันเป็นมันก็เลยกลายไปเป็นปัจจัยที่สำคัญไงเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแต่งงานแล้วแหละเออฉันอยากจะแต่งงานฉันอยากอยู่คนที่คนที่ฉันรักฉันอยากจะสร้างครอบครัวคุณอาจจะได้เป็นพ่อคนด้วยก็ได้นะที่อาจจะทำให้คุณมีแรงผลักดันตรงเนี้ยที่ว่า ต้องมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะคืออาจจะเป็นเพราะตัวเองเริ่มจะ อย่างที่บอกนะคะมีภาระภาระความรับผิดชอบแล้ว อาจจะทำอาจจะในฐานะพ่อก็ได้นะคุณอาจจะได้กำลังจะเป็นพ่อคนก็ได้นะคะ อ่าหรืออาจจะเป็นแล้วก็ได้นึกออกอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ได้ต้องการที่จะให้ครอบครัวตัวเองเนี่ยมี มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะก็เลยทำให้คุณมีแรงขับ ที่จะมาสู้กับพวกบอสของคุณที่จะต้องไปคุยกันที่จะต้องมา เจรจาเรื่องสัญญาจ้างงานกันเรื่องค่าตอบแทนกันอะไรทำนองนั้นนะคะก็ เอ่อมันจะมีทางเลือกหลายๆทางนะเพราะฉะนั้นก็ ลองคิดลองพิจารณากันลองคุยกันนะคะลองสู้ดูนะคะคือคุณมีโอกาสที่จะ คือเขาขึ้นมามันคุ้มค่าที่จะรออะนะถึงแม้ว่ามันจะต้องรอไปหน่อยมันคุ้มไงมันนั่นแปลว่าการสู้ของคุณมันจะไม่สูญเปล่านะคะคุณต้องได้อะไรกลับมาบ้างแน่นอนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะสู้ค่ะสู้เพื่อตัวเราสู้เพื่อครอบครัวเรานะคะสู้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าแล้วก็สู้เพื่ออนาคตของตัวเราเองนะคะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนานะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ